ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาถึงช่วงที่สอนท่านทำอาหารแล้วและอาหารที่จะมาสอนในวันนี้เป็นอาหารแบบไทยโบราณนะฮะเดี๋ยวนี้หากินยาก
ครับ
ยาก
นะฮะ
ยาก
มาก
หา
แต่ชอบ
ยากมาก
ยากมากยังไงผมก็ยังชอบลงสงอยู่ดีนะฮะแต่ว่าเวลาจะหาพระรามลงสงหาไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ
ชอบ อ่า หายากหายาก
หากินยากนะครับ
ยากบางคนไม่เข้าใจด้วย
บาง
ใช่ครับ
พระรามลงสงคือ
ครับ
ใช่นึกว่าจะไปอาบน้ำที่ไหนชวนไปอาบน้ำ
อะไร
ไม่ใช
ไม่ใช่ เป็นอาหารฮะ
่
เป็นอาหาร
พระราม
เป็นอาหารของห้องอาหารราชตินามัยสมาคมนะครับ อยู่ที่สนามม้านางเลิ้งนะฮะ
ครับ
โอ้โห ร้านนี้นี่เรื่องอาหารเก่าๆแก่ๆผมว่าเขายอดจริงๆนะฮะ
ใช่ใช่
ทำได้ดีจริงๆ แล้ววันนี้พ่อครัวของเขานะครับ ก็จะมาสอนเราทำขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณฐานิตเสนีวงศ์ณอยุธยาครับ เชฟฐานิตนะครับ
พี่ต่อ
ครับเชฟสวัสดีครับ
เชฟต่อ
มันนานแล้วนะ อาหารชนิดนี้
เดี๋ยวขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่อาหารไทยแท้นะครับ
อ๋อ
ครับเป็นอาหารจีนครับ
เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ครับมาจากเมืองจีน
มันมานานแล้วนะ
นานแล้วครับ
มาตั้งแต่สมัยต้น
อ๋อ รัชกาลเท่าไหร่ครับ
น่าจะต้นรัชกาลที่ห้า
น่าจะประมาณนั้นอะประมาณนั้นอะ
รัชกาลที่ห้า
ครับ
อ๋อเหรอเรา
อ่า
ตอนต้นรัชกาล
ผมเข้าใจว่าเป็นอาหารเราตลอดเลย
การไทย
จริงๆจริงๆเท่าโทษนะเท่าที่ผมดูมาจริงๆ
จริงๆแล้วเป็นอาหารจีน
มันมาน่าจะประมาณทั้งประมาณรัชกาลที่สองเรียนตรงๆนิดนึงก่อน
อืม
รัชกาลที่สองเราจะติดต่อกับทางจีนเยอะทางการค้าขายทางอะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเข้ามา
ฮะ
แต่ว่าจะมาโด่งดังจริงๆ ก็สมัยรัชกาลที่ 5 พระรามลงสงต่อมา
อืม
พระรามลงศพ
ก็มีมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาจนถึงประมาณสักรัชกาลที่ 7 โอ้โหอันนี้สุดๆโด่งดังมากรัชกาลที่
ครับ
8 พอมาถึงปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีคนทำ
ครับ
มันจะน้อยลงไปน้อยลงไป
ทำไมมันหายไปเยอะครับไม่ค่อยมีเลยครับ
คือ ความจริงมันก็ทำไม่ยากนะครับแต่ว่า
อืม
คนไทยคิดว่ามันทำยาก
อืม
โดยว่าเครื่องแกงนะครับ
อืม
คือคนโบราณนี่เขาจะสอนให้มันยุ่งยากเข้าไว้
อ๋อ
ถ้าเราคิด
ตายอันนี้ไปมีเรื่องกันเองนะฮะอย่ามายุ่งกันฉันนะฮะ
ครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็คือง่ายฮะ
ใช่
เราซื้อเครื่องแกงทั่วไปก็ได้แล้ว
อ๋อ
อืม
เราก็
มาเติม
มาดัดแปลงทำแล้วก็เติม
ใช่
อืม
แต่วันนี้ท่านไม่ได้ซื้อเครื่องแกงทั่วไป
รสชาติ
วันนี้ท่านจะได้รับสูตรของห้องอาหารราชตินามัย
อืม
สมาคมเลย แล้ววันนี้เชฟของเราคือคุณฐานิตนะครับ
อืม
จะมาบอกว่าทำอย่างไรนะครับ พระรามลงสรงครับ
อืมมาเลยครับ
นี่ก็คือเครื่องนะครับ
ครับ
เครื่องทั้งหมดของมันมีนิดเดียวเองเห็นไหมฮะ นี่อะไรครับ
อ่า
อันนี้เป็น เนื้อหมูนะครับเป็นเนื้อสันนอกครับที่เรานำมาใช้นะ
ครับ ทำไมใช้สันนอก
สันนอกเนี่ยมันจะมีมันน้อยกว่านะครับเวลาทำเนี่ยมันจะมีความนุ่ม
อืม
แต่ไม่ถึงกับนุ่มมากนะฮะ
ครับผมใส่อะไรลงไป
จะมีความเหนียวหนึบ ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อยครับเพื่อเพิ่มรสชาติหมักไว้ครับ
อันนี้หมักใช่ไหมครับ อ๋อ น้ำตาลกับเกลือหมักไว้
ครับหมักประมาณ30นาทีครับใส่ตู้เย็นพักไว้นะครับ
ครับ ครับผม
อืม
แล้วก็พักไว้ในตู้เย็น
ครับ
นะครับ หมักไว้ ระหว่างนี้ก็มาทำเครื่อง
ใช่ครับมาโขลกพริกแกงกันนะครับ
อ๋อโขลกพริกแกงครับ
ครับเริ่มที่พริกไทยนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งนะครับอันนี้เราต้องแช่น้ำนิดหนึ่ง
แล้ว ครับ
จะได้ตำได้ง่ายนะฮะ
ครับ
เพื่อจะให้ละเอียดเร็วแล้วก็เติมเกลือป่นนิดนึงครับ
ครับ จะช่วยให้ตำง่ายขึ้น
ใช่ตำง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ต่อด้วย
ต่อด้วยข่าครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็กระเทียมไทยนะครับ
กระเทียมไทย ครับ
ครับแล้วก็
กระชาย
เป็นกระชายกระชายนี่เราไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ
กระชาย
ครับ
แล้วก็หอมแดงครับ
ครับอ๋อใส่หอมแดง
หอมแดง และแน่นอนตะไคร้
ตะไคร้ครับ
อืม
ครับ
ผิวมะกรูดครับ
ผิวมะกรูดทำเครื่องแกงแดงนะครับ
ใช่เครื่องแกงแดงธรรมดาเนี่ยนะฮะ
ครับผมแล้วก็ตำกันเข้าไป
ใช่
นะครับระหว่างนั้นก็คุยกับเพื่อนไปนะครับ <laughs> คุยไปนั้นโอ้โหคุณอย่านึกว่าหมูนะเวลาไปตำจริงกว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ฮะใช้
โอ้โห
นาน
เวลานะฮะ10 นาทีกว่านะฮะ
ครับ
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 แล้วก็เอาผักบุ้งไปลวก
เสร็จแล้วมาเตรียม ผักบุ้งผักบุ้งใช้ผักบุ้งอะไรครับ
ใช้ผักบุ้งจีนนะฮะ
ผักบุ้งจีนนะครับ
แต่ผักบุ้งนี่เราต้องขอแนะนำนิดนึงคือเราให้เด็ดเอา
ครับผม
ครับอย่างเงี้ยฮะ
อย่าหั่น
ครับผมดูต่อเลยครับเดี๋ยวก่อนนะครับแล้วตอนนี้เสร็จเอาหมูไป
แน่เนี่ย ลวก
ลวกครับ
ที่เมื่อสักครู่เราหมักไว้เอาไป
ครับ
ใช่ครับลวกแล้วก็เอามาวาง
ลวกแล้วก็เอามาไว้บน ผักบุ้ง นะครับเอามาวางไว้นะครับแล้วก็นี่
อ๋อหมูลวก ครับ
นี่เป็นวิธีผัดครับ
ผัด
ครับ
เครื่องแกงแล้ว
ครับตั้ง
เริ่มจาก
ใส่หัวกะทิลงไป
กะทิให้แตกมันนะครับใช้หัวกะทิล้วนๆนะครับ
อ๋อ เอาให้แตกมัน
อ่า
ใช่แตกมันแล้วก็หอม
แล้วก็มาผัดกับเครื่องแกง
เราใช้หัวกะทิล้วนเลยนะครับเราไม่ปนหางกะทิเลยเพื่อความเข้มข้นนะครับ
ครับ นี่
อืม
ผัดจนมันออกเป็นดอกหมากเนี้ย
ใช่
ครับ
เดือดเป็นดอกหมากแล้วก็เติมด้วย
แตกมัน น้ำตาลปี๊บครับ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง
น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง
ครับ
ครับเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ
ครับผมใส่
ครับ
เราจะไม่ใส่ความเค็มเลยนะฮะเพราะว่าในน้ำพริกเรามีรสเค็มอยู่แล้ว
ลงไป อ๋อครับผมครับผม และนี่ใส่ลงไปครับ
ใส่ถั่วครับถั่วลิสงคั่วบด
ถั่วลิสง คั่วบด
แล้วก็งาฮะ
แล้วก็งาคั่วบดอันนี้ต้องทำสดๆถึงจะอร่อยนะฮะเพราะว่าพวกนี้เอาไว้
ใช่ครับเราก็ คั่วใหม่ๆ
มันเหม็นหืน
ครับ
นะฮะ แล้วก็
อืม เอามาราด
ราดไปบนหมู
เอามาราดนี่ฮะมาราดแล้วก็ใส่
มาราด
โรยงานิดนึงครับ
โรยงาลงไปเป็นอันเสร็จ
อืม
เสร็จแล้วเหรอ
สิ้นพระรามลงสรงครับ
เสร็จแล้ว
ผมเรียนท่านผู้ชมก่อนเลยนะเมนูนี้เป็นเมนูหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่นี้เชฟบอกแล้วนะฮะพ่อครัวของเราคุณฐานิตบอกชัดเจนแล้วว่าเราไม่ใส่เน้นเค็มเลย
ไม่เน้นเค็มครับ
ไม่เลยเพราะว่าจริงๆมันต้องออกหวานด้วยซ้ำไป
อืม
มันจะมีเครื่องเคียงที่ทานด้วยมีน้ำพริกเผาอะครับ เพิ่มรสชาติ
อ๋อ
มันจะมีของมันอยู่แล้วนะครับทีนี้เราไล่กลับไปนิดนึงก่อนนะฮะเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมที่บอกว่าหมูที่เราใช้สันนอก
ครับ สันนอกครับ
เพราะว่า
มันจะน้อย
มันจะมันน้อยครับแล้วก็มีความเหนียวนิดนึง
อ๋อ
เราไม่นุ่มจนเกินไปครับ
ไม่นุ่มจนยุ่ย ที่สำคัญมากเวลาที่เอาหมูไปลวกเอาหมูไปลวกอย่าลวกหมู
อ๋อ
อย่าลวก
จน
จนสุกมากเกินครับ
กระด้างไม่อร่อย
เอา ลวกนิดนึงครับน้ำเดือดลวกพอสุกนิดนึงแล้วก็เอา
ใช่
เชฟผมพูดเลยนะของผมผมทำแบบเชฟพูดเลยของ
ขึ้นเลย
ครับ
ผมผมเป็นติดพวกเหยื่อแดคูล่า
อ่า
ผมลวกเนี่ยผมแทบไม่เรียกว่าลวกเลยของผมเอาผ่านน้ำอ่ะ
ผ่าน
อ๋อ
ผมยังอยากให้มันมีแดงแดงติดติดนิดๆด้วยซ้ำไปความรู้สึกผมนะผมว่า
ใช่มันจะ เหมือนหวานยังไงไม่รู้
ใช่ใช่แล้วมันผมไม่ชอบหมูกระด้างอ่ะท่านผู้ชมผมไม่ชอบว่ากินแล้วมันรู้สึกกระด้าง
สุกจนแข็งอ่ะ
ใช่แข็ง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 
สุกอ่ะ ไม่ชอบไม่ชอบชอบเหนียวเหนียวมากกว่า
สุกจนแข็ง ครับ
ครับ
ชอบเหนียวเหนียวนะฮะใช่ไหมเชฟ
อ่า อ่า นั่นคือเคล็ด
ได้ไหม
ใช่ครับใช่ฮะ
ได้นะเชฟบอกว่าได้
ได้ อ่า
แล้วก็เครื่องแกงทั้งหมดเมื่อสักครู่เห็นแล้วท่านผู้ชมเป็นเครื่องแกงแดงไม่มีอะไรวุ่นวาย
อย่าเห็นแกถือผักบุ้งอยู่หลายทีแล้วฮะอ่ะยังไงฮะ
ครับ ครับ
นี่ฮะ
เคล็ดลับ
คือเคล็ดลับนะครับผักบุ้งนี่เราไม่ใช้มีดหั่นนะครับ
ครับ
เราใช้เด็ดเอาครับ
นี่
เพราะว่าเราจะได้ทราบว่าส่วนไหนอ่อนส่วนไหนแก่นะครับ
นี่
ฮะ
เพราะเราจะใช้ส่วนแก่
เหรอ ครับถ้าส่วนแก่เราให้โก้กินไงถ้าอ่อนๆโก้กินนะนะโอเคครับถ้าส่วนอ่อนๆเนี่ยเราเอามา
ถ้าเป็นมีด อ๋อ
อ่า
ทำ
ครับ
อ่า
นะครับ
อ่อนหรือแก่เราจะรู้จักความรู้สึกไง
ใช่ครับ
ใช่ใช่มันเป็นความ
อ่า
เพราะถ้าเป็นมีดเนี่ยมีดคมก็หั่นไป
รู้สึก
อาหารออกนี่ไง
ได้เลย
เขาเลยไม่ใช้มีด
พอเริ่มแก่ๆเริ่มมาแล้ว
ใช่เริ่มเหนียว
กัน
อืม
คนโบราณเนี่ยเขาทำเขาไม่ใช้มีดเพราะเหตุผลนี้คือหมายความว่าเขา
ใช่
รู้สึก
ใช้ความรู้สึกเอาใช่ไหมครับ
รู้สึกครับอืม
ใช่ครับ
แล้วก็พ่อครัวสมัยก่อนก็เลยมีเล็บนิดๆครับเล็บนิดๆจริงๆไม่ได้พูดเล่นคนทำอาหารจีนมีเล็บนิดๆเสมอ
ครับ เนี่ย สูตรสมัยก่อนหอมยังใช้เล็บจิกเลยนะมาปอกเปลือก
ใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเรียบร้อยแล้วได้ออกมาแล้ว
อ่ะ ครับ นะ
เราก็ถึงเวลาสำคัญแล้วสิ
ครับ
ครับผม
เราต้องลองกันดู
ลองเปิดดูซิมีอะไรฮะมีอะไรฮะ
ฮะนี่
มีน้ำ
ลองเปิดดู มีอะไรฮะตันตัน
ฮะ
น้ำ
ตัน
แต่น้ำตาลแตมแตมแตม
คุณจะร้องเพลงอีกนานไหมฮะ
แตมแตมแตมสองครับ
ไม่ต้องนะฮะ
หนึ่งสองสาม
นี
นี่
่ครับ
นี่
น้ำของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วอืม
นี่ฮะมาลวก ใส่ลงไปได้เลยนะเชฟ
ราดเลยครับ
ราดเลยคนนิดนึงนะครับ
ราดได้เลยนะนี่นี่นี่ดูโอ้ยอยากให้กล้องเห็นเนี่ยดูดิ
กล้องเห็นอยู่ครับ
ดูมันแตกเห็นไหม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 
กล้องเห็นอยู่ครับอ่ะ
คือบางที่จะสีอาจจะขาวกว่านี้นะฮะแต่ของเราเนี่ยเป็นรสชาติแบบไทยๆนะฮะ
ครับ เครื่องแกงแดงอะไรสีต้องออกงี้ล่ะ
ใช่เราก็เพิ่มรสชาตินิดนึงครับ
ใช่ใช่ใช่
มาเลย
นี่ครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ จูแวบโอ้ราดไม่เป็นเลย
โอ
ราดแบบเชฟก็ได้ราดยาวๆอย่างเงี้ยมันจะเท่กว่า
้ เออ อ๋ออ๋
อืม
แต่ว่ามันจะนี่ฮะนี่ฮะนี่
อ อืมทำไมฮะ
อันนั้นน่ะเลอะฮะอันนั้นน่ะเลอะ
โอ้ตายแล้ว
ดีไซน์เขา
ไม่ใช่ดีไซน์ฮะเลอะ
เอาหนูไม่เคยกินอาหารฝรั่งเศสเขาจะทำอย่างนี้
ไม่ใช่ฮะอาหารไทยไม่ต้องดูเดี๋ยวทุเรศเลอะเทอะไปหมดทุเรศ
อ๋อไม่ต้องฮะ
เออ
ทุเรศ
แล้ว
เป็น
จริง
โรย
ดีไซน์
อ่าทาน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 
โรยงานิดนึงครับ
ๆโรยงาโรยงา
เติมนิด
งา
โอ้โห
นี่
เติมนิดนึง
นี่
มันจะได้ดู
นี่นั่นไม่นิดแล้วโอ้โหคุณอะไรคุณเนี่ย
ไม่เป็นไรหนูกินได้ครับ
เอาละ
ต้องรบกวนเชฟฐานิตสอนแล้วว่าสมมุติเรากิน
กินได้คนเดียวอ่ะ
อืม
พระรามลงสงเนี่ยในหนึ่งคำมันต้องมีอะไรอยู่บ้าง
ครับ ก็มี
อ่า นี่ไง
ทั้งผักบุ้งนะครับแล้วก็หมูฮะแล้วก็น้ำราด
อืม
ใช่
ถ้าต้องการเพิ่มรสชาติน้ำพริกเผาครับ
นี่ฮะถ้าต้องการเพิ่มรสชาติจะมีน้ำพริกเผามาเป็นเคียงได้สำหรับท่านที่แบบว่าต้องการรสที่มันจัดขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม อืม
ให้เอาน้ำพริกเผาเนี่ยใส่ลงไปในผักบุ้ง
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ทานท่านผู้ชมจะได้ดูตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ
อืมนี่ถ้าวันนี้ไม่มาทำให้ดูผมไม่รู้นะเพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรเคยรับประทานจะรู้เพียงแค่ว่าเหมือนหมูสะเต๊ะ
นี่ฮะ ทำไมฮะ
ฮะ
นะ
คิดว่าเป็นน้ำหมูสะเต๊ะมาราดผักบุ้งตลอดเวลา
ครับ
นี่ฮะนี่อย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยเสร็จแล้วผมก็จะเอาน้ำนี่มาใส่ที่นี่หน่อยหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ตัก
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ อืม
อ๋อผักบุ้งก่อน
หมู นี่นะครับ
นี่ครับอืม
อย่างนี้ครับ
หนึ่งชิ้นนะครับ
นะครับแต่ตัวผมเองโดยส่วนตัวแล้วถ้าทานพระรามองค์สงฆ์ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะชอบน้ำ
ครับ น้ำเยอะๆ
จริงๆจริงๆเพราะผมเหมือนกับคุณณวัฒน์อะ
ครับ ครับรสชาติอยู่ที่น้ำ
คือใช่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 กินหมูสะเต๊ะอะไรก็จะชอบน้ำอยู่แล้วนะฮะ
อื ม มา
ก็จะเป็นคนอย่างนี้ครับผมใช่ไหมฮะ
เออนะ ถูกต้องครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้
รสชาติอยู่ที่น้ำครับอืมมาเลย
นี่ครับ เป็น
ต้องมีพริกเผาไหมครับยัง
ผมใส่ไปแล้วครับผมใส่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ
ดูนี่ไงดูพี่ตอยก่อนนะ อืม
โอเค
นะน้ำอร่อยมาก
โอเคจริงๆ
เนี่ย
ทำกินในบ้านได้ผมว่าไม่ยากจนเกินไปเครื่องปรุงก็เหมือนแกงแดงโดยปกติเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือจะต้องไม่ใส่รสชาติที่เค็มเพราะเค็มอยู่แล้วแล้วก็จะต้องมีถั่วเพิ่มแล้วก็งาเพิ่ม
ทำได้ฮะง่ายครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพิ่มความหอม
รสชาติออกมาเป๊ะ
และ ที่สำคัญที่สุดคุณจำไว้เลยพระรามหลวงอย่าออกเค็มเด็ดขาด
มาก ครับ
ใช่ใช่
มันเจ๊งทันทีมันไม่ใช่ของพวกนี้มันต้องกินออกรสหวานหน่อยๆด้วยซ้ำไป
เพราะมัน แล้ว มันเหมือนอาหารทานเล่น
มันหอมอะไรอะครับอา
นะครับ นี่ไงถั่วกับงาไง
ถั่วกับงา
อ๋อถ้าถามว่าหอมอะไรอาเองก็เป็นคนที่ใครๆเขาว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็หอมหอมหอม
อ๋อเนื้อ
เนื้อหอมไงเห็นไหมเห็นไหมทันอยู่คนเดียว ไม่ทราบว่าเป็นพิธีกรไหมทันนี้ เนื้อหอม
พอทำอาหารต่อไป
ต่อ
นี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้ต้องขอขอบคุณห้องอาหารราชตินามัยสมาคมขอขอบคุณเชฟฐานิตขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดไม่ยากครับอย่าทำผิดละกันเขาบอกอยู่ชัดๆแล้วว่าเวลาหมูให้เลือกหมู สันนอกก็ไปเอาคอหมูบ้างไปเอาอะไรมาทำบ้างมันไม่ใช่นะ
ครับ
อาหารแต่ละอย่างมันต้องเป็นไปตามนั้นผักบุ้งเขาใช้ผักบุ้งจีนเอาผักบุ้งไทยได้ไหมไม่ได้มัน
อย่า
อย่าไปเปลี่ยนเลย
ไม่อร่อยทำตามนี้เถอะครับรับรองว่าอร่อยจริงๆ เราทั้งหมดลาไปก่อนเวลาหมดแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ร้านในเคียมจังหวัดระยองครับเมนูที่ร้านนี้ห้ามพลาดเลยนะเวลาไปนะฮะต้องสั่งเลยนะฮะรวมในเคียมครับ
โอ้โห น้ำซุปถ้าใครไปทานไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับมันกลมกล่อมมาก
ครับเคียมดัง ดังตรงนี้เลยนะฮะดังตรงน้ำซุปมาก่อน
รปภหน้าบริษัทรบกวนไปร้อยบาท
มะม่วงลอยแก้วครับ
กินตอนเพลินๆดึกๆนะ
ดูนะฮะฟังนะฮะมันกรอบจริงๆเอาเดี๋ยว
ครัว
แข็ง
แม่รีบตามพูดเองเลย
แทนน้ำแข็งแล้ว